นี่นะครับ เนื้อข้างในค่อนข้างที่จะขาวแล้วก็ละเอียดนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ นะครับขาวละเอียดเลย สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู พุทราน้ำอ้อยเบอร์12ที่ผมปลูกไว้ในเข่งนะครับผมปลูกไว้ตอนนี้ครบ1ปีกับอีก1เดือนนะผมปลูกไปช่วงประมาณ ปีใหม่นะครับของปีที่แล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ผลที่ติด อายุ นะครับ4เดือนแล้วนะมันติดไปหลายผลแต่ว่าผมอดใจรอไม่ไหวนะครับผมเด็ดนะครับผมสอยชิมไป 4-5 ผลแล้วแหละนะครับ ดูลักษณะผลของเขานะผิวค่อนข้างที่จะเนียนนะครับอันนี้เบอร์12นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนนี้พุทราน้ำอ้อยกานเจ๋อเจ้าเนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด พุทราน้ำอ้อยเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด3เบอร์นะครับมีเบอร์11 12 13นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ค่อยว่ากันอันนี้เป็นเบอร์12นะครับที่ผมซื้อมาจาก เพื่อนๆใน Facebook ทางกลุ่มปลูกพุทรานะครับ พันธุ์ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าลูกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนนะครับเนี่ย เนียนๆนะมันจริงๆมันก็มีหลายเจ้าเนาะแล้วแต่ว่าเราจะซื้อจากใครนะครับแต่ผมได้ลักษณะผลแบบนี้มา จริงๆแล้วที่สวนผมเนี่ยนะครับ ผลของเขาเนี่ยเมื่อแก่นะครับแก่เต็มที่จะ ใกล้เคียงกับแอปเปิลสีเขียวนะครับอันนี้ก็ใกล้เคียงนะครับ ลักษณะสีผิวตอนนี้ก็คือแก่เต็มที่แล้วครับนะแก่นะคือมัน ผิวมันจะไม่เขียวนะครับมันจะออกเหลือง นวลๆละแบบนี้แสดงว่าแก่แล้วนะ อายุนะอายุ อันนี้ผมห่อผลนะห่อในถุงพลาสติกนะครับอันนี้4เดือนเต็มนะครับเนี่ย4เดือนเต็มพอดีนะที่ผมห่อมา ก็คาดว่าเดี๋ยว วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองผ่าให้ดูนะครับว่าเนื้อข้างในเขาจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะชิมนะว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนที่ผมห่อนะห่อผลเนี่ย ห่อผลผมห่อผลขนาดเท่ากับ ประมาณเหรียญ10นะครับถ้าห่อเล็ก กว่าเหรียญ5เนี่ยเราจะเห็นว่าผมสังเกตนะว่าถ้าเราห่อผลขนาดเล็กเนี่ยผลเขาจะไม่ค่อยโตนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะร่วงนะ เราก็เลยต้องห่อผลขนาด ใหญ่เท่าเหรียญ10เดี๋ยวผมจะผ่านะครับ เดี๋ยวจะผ่าให้ชมนะครับว่าลักษณะเนื้อในของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อข้างในค่อนข้างที่จะขาวแล้วก็ละเอียดนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ นะครับขาวละเอียดเลย น่ากินนะครับ นะเดี๋ยวผมจะชิมนะครับเดี๋ยวผมจะชิมว่ารสชาติ พุทราน้ำอ้อยเบอร์12ที่ผมปลูกเป็นไงบ้างนะ อันนี้สุกนะครับยังไม่สุกนะครับแก่กำลังพอดีนะอันนี้คือแก่พอดีนะครับ ตอนคือรสชาติตอนนี้คือหวานนะครับหวานนำ หวานนำมีเปรี้ยวนิดๆแทบจะไม่เปรี้ยวนะครับหวานนะหวานจริงหวานมากนะครับเนี่ยรสชาติหวานจริงนะครับหวานหวานมากเลยล่ะก็คือก่อนที่ผมจะ มาสอยเนี่ยคือผมไม่รดน้ำประมาณ 3-4 วันนะผมกลับบ้าน 3-4 วันเนี่ยแล้วผมเพิ่งมารดเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเมื่อเช้านี้ครั้งเดียวเองนะครับรสชาติค่อนข้างหวานนะถือว่ารสชาติผ่านนะครับ ที่ปลูกในเข่งนะครับก็เป็นพุทราน้ำอ้อยเบอร์12นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ